อุ๊ย ไม่ได้ออกแดดเลย แต่ผิวแห้งเสียผิวหมองคล้ำได้ยังไงกัน เป็นกันไหมคะอยู่ในที่ร่มแท้ๆแต่ทำไมผิวกลับแห้งเสียผิวกลับหมองคล้ำ วันนี้มีคำตอบค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ แม้ว่าแดดจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผิวของเราแห้งเสียหรือว่าผิวของเราคล้ำแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ เพราะว่ายังมีอีกหลายปัจจัยหลายสาเหตุมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียด เพราะว่าความเครียดค่ะจะทำให้ร่างกายของเราเกิดสารอนุมูลอิสระขึ้นมา และเจ้าสารอนุมูลอิสระตัวนี้แหละค่ะ ที่ส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำแห้งเสียแล้วก็เกิดสิวง่ายอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะสาวๆและหนุ่มๆออฟฟิศต้องจำไว้เลย ว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ส่งผลให้ผิวของเราแห้งเสีย เพราะว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะมีรังสี UVA อยู่ ดังนั้นแล้วต่อให้ไม่ออกแดดแต่อยู่หน้าคอมบ่อยนะคะ ก็ทำให้ผิวของเราหมองคล้ำผิวของเราแห้งเสียได้เหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างคะปัจจัยที่ทำให้เกิดผิวหมองคล้ำถ้าตรงกับเราอย่าลืมไปป้องกันอย่าลืมไปดูแลกันนะคะ